สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA V โหมดซอมบี้ part ที่ สาม ตอนนี้ก็มานั่งซุ่มซอมบี้ มีซอมบี้เดินฝั่งนู้น จากเมื่อ part ที่แล้วที่ผมบอกว่าจะมาดูป่าตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ผมก็ได้เอาป่าตรงนี้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันค่อนข้างที่จะกินสเปคไปหน่อย ตรงนี้ก็น่าเสียดายไปหน่อย ว่าจะมาแถวๆบริเวณนี้แหละ แต่ไม่เป็นไร มันก็ทำให้เกมเราลื่นขึ้น ระดับหนึ่งนั่นแหละ แบบดีขึ้นเลยแหละ มีซอมบี้เดินเข้ามาเรื่อยๆ ผมแนะนำเลยว่าปืนนี้ไม่แรง ไม่แรงจริงๆ ถ้าเป็นปืนนี้แรง ยิงหัวนัดเดียวคือตาย
Oh, you really suck.
ถ้าเป็นปืนนี้ ยิงหัวไม่ตาย ดูดิ
Dead! Dead!
ตอนนี้กระสุนของผมก็เหลืออยู่ แปดสิบหก นัด เดี๋ยวต้องยิงฟาร์มซอมบี้แล้วก็ไป craft กระสุนก่อน เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือ mod ภาพสวยนะ
Let's go.
อันนี้ผมก็ได้ไปลงมาแล้ว ไม่มีของให้ craft เลย ไม่ใช่มีของให้ craft ดิ มีของให้ loot ไม่มีเลย อันนี้หนึ่งชิ้น เดี๋ยวผมไปเอารถผมก่อนดีกว่านะ รถอยู่ด้านหน้า แล้วก็ผมก็มี mod น้ำมันมาด้วย เราต้องเติมน้ำมันนะ นี่ไงน้ำมัน มีซอมบี้เดินเข้ามาเรื่อยๆเลยตอนนี้ เดี๋ยวต้องยิงซอมบี้ก่อน
Listen, nobody likes you.
เดี๋ยวฟาร์มซอมบี้แล้วก็ยิงซอมบี้ตัวนี้ เอ้ยอย่าเพิ่งเดินเข้ามา
Go fuck yourself.
นี่ มันเป็นที่ปืนจริงๆด้วยนะ บางปืนก็ยิงแรง บางปืนก็ยิงไม่แรงอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปเอารถก่อน ตอนนี้น้ำมันรถผมมีอยู่กี่เนี่ย น้ำมันรถตอนนี้ผมมีอยู่ เฮ้ย เดี๋ยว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 ต้องหาที่เติมน้ำมันก่อน ตอนนี้ดูสิ น้ำมันผม ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมมีถังน้ำมันนะ นี่เลย เดี๋ยวเติมสักครู่นะ ตอนนี้น้ำมันเพิ่มมาเรื่อยๆเลย ใจเย็นพวกซอมบี้ใจเย็น ซอมบี้ใจเย็น ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้จะมาแล้วตอนนี้ โอ้เร็ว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 รีบเต็มเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปหาที่ตั้งแคมป์ชั่วคราวด้วยนะ ไปหาที่ตั้งแคมป์ด้วย
You only have yourself to blame.
ตอนนี้ก็ น่าจะมืดแล้วแหละ ประมาณหนึ่งทุ่ม ในเกมนะในเกม หนึ่งทุ่มในเกมก็จะประมาณนี้แหละ ต้องไปหาจุดที่ปลอดภัย ไปช่วยผู้รอดชีวิตมาด้วยดีไหมเนี่ย ตรงนี้ อ่า ไปช่วยมาหน่อยแล้วกัน ประมาณสักสามคน ดูดิ ดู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 เสียงซอมบี้ เฮ้ย ไปดีกว่า ยิงไม่ตายนะ ต้องยิงหลายๆนัดแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปช่วยผู้รอดชีวิตกัน ไม่ไกลเท่าไหร่ ไม่ไกลเท่าไหร่ เวลาขับก็ต้องแบบไง ขับแบบเลี้ยวไปเลี้ยวมาหลบไอ้เศษ เศษรถอะ เศษที่รถมันพังอะ อยู่ตรงไหนเราต้องอ้อมเนาะ โอเค เราต้องอ้อม หลบไปซอมบี้ ไม่หลบก็ชน ผมรู้สึกว่าแถวๆนี้ซอมบี้เยอะชัวร์ เยอะแน่นอน เดี๋ยวต้องลงไปฟาร์มซอมบี้ก่อน ไม่ใช่ฟาร์มซอมบี้ เออ ฟาร์มฟาร์มซอมบี้ด้วยก็ได้ นี่ไง นี่ไง ตอนนี้เสียงปืนแบบดังมากเลย นี่ ไม่อยากเป็นเหมือนตอนนั้นหรอก แบบว่าโดนไอ้ผู้รอดชีวิตยิงตายเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โห อะไรวะเนี่ย โคตรเยอะเลย ดูดิ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องยิงให้ตายก่อน เฮ้ย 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 โอ้โห เยอะจริงอันนี้ ตอนนี้ผมโดนล่อมาหรือเปล่าวะเนี่ย ใช้ผู้รอดชีวิตเป็นตัวล่อ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง นอนไป นี่ จะมาช่วยผู้รอดชีวิตสุดท้าย ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะเริ่มเล่นยากขึ้นแล้ว เพราะว่ามีหมอกมีอะไรด้วย ต้องยิงไปให้หมดก่อน ยิงทีละตัวเลย มา มา เดินเข้ามา มา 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 ไม่อยากจะลงรถเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่าลงรถนี่มีโอกาสที่เราจะตายนะ นั่งยิงกันเลยทีเดียว ผมไม่รู้ว่ามันกดนอนยังไงนะ เฮ้ย เออ นี่ไงนี่ กดนอนแล้ว กดนอนแล้ว เฮ้ย กดนอนไหม โอเค <laughs> โอ้โห เทเวอร์ นี่เลย โคตรเท่ เอามา มา นอนยิงกันทีนี้ เดี๋ยวลุกขึ้นก่อนดีกว่า มันน่าจะยิงไม่โดนผมหรอกนะ เดี๋ยวผมจะไปหาที่ตั้งแคมป์ชั่วคราวด้วย ตอนนี้กระสุนเหลือ สามสิบ สามสิบ กับ สามสิบแปด นัด สามสิบ อยู่ในแม็ก สามสิบแปด นัด อยู่นอกแม็ก แบบนี้กันเลยทีเดียว โอ้โห เดี๋ยวเราจะคานนอนคานกัน เราจะคานเป็นหนอนเลย ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันจะเออยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะกระโดดกบให้ดู นี่เลยกระโดดกบ เอาเอาเอารู้สึกว่าบัณฑิตมาก็น่าจะไม่รอดเหมือนเดิมนะ เพราะว่าโดนซอมบี้กัดตายหมดเลย
You dumbass!
แบบว่าซอมบี้มันเยอะเกิน กระโดดกบไปทีนึง เฮ้ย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 กระโดดกบทีเดียวบางทีอาจจะโดน ยังไงอะโดนซอมบี้ตบตายก็ได้ไง แบบว่าอยู่ดีมก็วิ่งมา ตอนนี้ฟาร์มของไปหมดแล้ว ตรงนี้ฟาร์มไปยัง โอเค ตรงนี้ฟาร์มไปแล้ว เอ่อ ฟาร์มยังวะ ยังไม่ฟาร์มนี่หว่า เดี๋ยวต้องดูอาวุธใหม่ก่อน โอเค ตอนนี้อาวุธเรายังอยู่ครบเหมือนเดิม อยากจะเปลี่ยนเป็นลูกซองมาก ลูกซองก็ไม่แรง แรงสุดก็คือปืนนี้แหละ ยิงหัวนัดเดียวคือตาย ให้ว่าไงซอมบี้ สนใจทางนี้หน่อย โอเค ไม่ต้องสนใจดีแล้ว ดีสุดแล้ว ไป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  มาอยู่ดีก็มาเจอดงซอมบี้ซะแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปหาที่ตั้งแคมป์แล้วก็นอนนะ ให้มันเช้า บางทีหมอกมันอาจจะได้หายไป หรือไม่ก็ฝนตก รถตำรวจนี่หว่า เอาแล้วไอ้ศพผู้รอด เอ้ยไม่ใช่ศพผู้รอดชีวิตสิ ไอ้ศพพวกนั้นไปไหนแล้วนะ จะได้ลงไปฟาร์มของซะหน่อย ฟาร์มกระสุนปืน
How did you not see me?
ฟังแค่เสียงซอมบี้แล้วก็หลอนหูอยู่นะเนี่ย แบบว่า โอ้โห แบบว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะเอาเป็นเอาตายอ่ะ แบบว่า โอ้โห ลงไปนี่คือตายอ่ะ เอาจริงๆ มีอยู่ที่หนึ่งที่ผมจะไปตั้งแคมป์ก็ไม่ไกลจากที่นี้เท่าไหร่นะขับไปด้านหน้าเลย ตอนนี้ airdrop ก็จะหายไปแล้วขอดูหน่อยว่าเกิดตรงไหนอืมเกิดด้านหลังเอาเอาตอนนี้ซากรถพังนี่ drop แบบว่าเกลื่อนกันเลยทีเดียวไอ้ว่ารถที่มัน drop ตามทางนี่ก็แย่อยู่แล้ว ไอ้นี่ยังแย่สุดอีก แบบว่าชนไม่กระเด็นด้วยบางทีก็กระเด็นบางทีก็ไม่กระเด็นนะซากรถเนี่ย ผมว่าผมไม่รอดแน่เลยเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ยิงซอมบี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้น่าจะใช้ได้นะ เอารถจอดไว้ตรงนี้ มีหมาที่ไหนเห่านี่ เฮ้ยเฮ้ยคือรถด่วนเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเรียบร้อยผมเรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห เมื่อกี้หวาดเสียวจริงๆ จะมาก็มาเถอะ จะร้องทำไมกันนักหนาเนี่ย นี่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 ตายซะ เรียบร้อย ไอตัวนี้ด้วย อาจจะวิ่งมาทำไมเนี่ย นี่เอายิงไม่โดนต้องต้อง save กระสุนหน่อย นี่นี่นี่ต้องยิงให้ล้มก่อนนะ ล้มไปซะล้มไปอย่าได้ลุกขึ้นมาอีก หมดไหมวะไอตัวที่มันวิ่งตัวนี้ไม่วิ่ง มา อาจจะนอนแล้วยิงเลยแบบว่า camping camping บนหลังคารถแล้วก็นอนยิง แต่ไม่มีแคมป์ไฟนะ นี่ headshot ไปทีละตัว จะต้องหาที่ฟาร์มกระสุนด้วย ไม่ต้องหาที่ฟาร์มกระสุนสิหาที่ craft กระสุนก็ตอนนี้มีในตัวหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวต้องดูกัน ตอนนี้ที่ craft กระสุนในตัวมีแล้วเราสามารถ craft กล่องเก็บอาวุธได้แต่ไม่ craft นะ ตอนนี้ไฟในเมืองดับเรามีไฟฉายตอนนี้ airdrop เกิดอีกแล้ว เมื่อกี้ได้ยินเสียงแบบซอมบี้มันเดินเข้ามานะไม่ใช่เสียงซอมบี้มันเดินดิมันวิ่งลองฟังดูดีๆไม่รู้จะได้ยินกันหรือเปล่านะมันจะมีเสียง sound ของซอมบี้ด้วยว่าจะเป็นเสียงสภาพอากาศของแถวๆบริเวณนี้มั้ยตอนนี้ซอมบี้แบบว่ายืนเรียงกันเต็มเลย headshot ไป ไม่อยากจะลงไปฟาร์มไม่อยากเลย จะต้องฟาร์มหน่อย ไม่อยากลงยังไงก็ต้องลงมาฟาร์มอยู่ดีแหละ เดี๋ยวผมจะตั้งแคมป์บนนี้นะ เฮ้ย หืม บอกแล้ว ไม่อยากจะลงเท่าไหร่นะ ตรงไหนอีกตรงนี้ โอ้โห เยอะจริงอันนี้ ถ้ากระสุนผมหมดผมทำไงดีเนี่ย เอาเอาเอานี่ เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยนี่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 ยิงขาให้ล้มเออตัวนี้ยังไม่ตาย นี่นี่ หมดเปล่าวะไม่น่าหมดนะเพราะตอนนี้มันเดินเข้ามาเรื่อยๆเลยไม่ตายสักทีแล้ว นี่นี่นี่ เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องค้าผ้าพันแผลก่อน อ่าตอนนี้ผ้าพันแผลผมมีอยู่สามนั้นเดี๋ยวค้ามาอันนี้ผมต้องค้าผ้าพันแผลให้หมดนะเพราะว่าให้ของในตัวเรามันหายหมดถึงมันจะฟาร์มของได้ เราจะได้ฟาร์มของเรื่อยๆเลยนี่ Come on Asher นี่หลบไปซะตอนนี้กระสุนเหลือสามสิบนัดไม่รู้ว่าซอมบี้จะเหลือสามสิบตัวหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้มันก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเลย มาดิ Come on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  เข้ามา เราอยู่บนเราได้เปรียบบอกไว้เลย ไม่ได้ไปไหนสักทีหรอกแบบว่ายิงแต่ซอมบี้จนจะเช้าเนี่ย หมดไหมวะ โอ้นี่ไงหมดบ้าอะไรเรามาตอนนี้เราได้ทำภารกิจพิเศษก็คือ วิ่งฟาร์มของ ไม่ต้องนอนแล้ววันนี้ ถามว่านอนเลยได้ไหมไม่ได้ครับผมมันจะมีโลโก้ซอมบี้ขึ้นให้เราไปยิงอยู่ดีแบบว่าจะเป็นจุดสีแดงๆอ่ะ สงสัยคงต้องไปคาบกระสุนเพิ่มแบบว่าคาบกระสุนเพิ่มให้กระเป๋ามันโล่งขึ้นอ่ะมันจะมีวิธีเก็บของแบบเร็วๆอยู่เราต้องวิ่งห่างๆไม่ได้นะแบบว่ามันจะวิ่งเก็บในทีเดียวเลยถ้าเกิดว่ามันเยอะมันจะทำได้นะอันนี้มันน้อยไง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้เราสามารถวิ่งเก็บวิ่งเก็บได้เลยอ่ะแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้ บางทีมันก็ทำได้บางทีก็ทำไม่ได้นะ มาได้เวลาตั้งแคมป์แล้วก็นอนกันสักที ตอนนี้อาหารแล้วก็น้ำก็เริ่มลดไปที่ละน้อยๆแล้วเนี่ยพูดเร็วไม่ได้ลิ้นพัน มา อาหารเต็มน้ำเต็ม ขึ้นตรงนี้เลย ตั้งแคมป์ก่อนแคมป์ไฟอ่าแคมป์ไฟอันไหนวะเนี่ยแคมป์ไฟมีหนึ่งอันวางไว้ตรงนี้แล้วก็เต็นท์ อ่าวางโต๊ะ craft ไปก่อน แล้วก็เต็นท์ เต็นท์ไม่มี craft มาหนึ่งอัน ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาตีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะทำการนอนก่อนแล้วกันนอนตื่นมาก็ขอให้แบบท้องฟ้าแจ่มใสเถอะขอร้องมา เดี๋ยวผมจะลองนอนดู ไป เป็นไงครับทีนี้ตื่นเช้ามา เช้าแต่ท้องฟ้าไม่แจ่มใสนะตอนนี้มีบัณฑิตมา ตรงนี้เลย เราจะค้าเป็นกระสุนก่อน กระสุนปืนพกอ่าปืนพกเอามาก่อน ครับได้แค่นี้แล้วก็เป็น Assault Rifle กี่นัดร้อยหกสิบ มาตอนนี้ก็เราจะทำตรงนี้เป็นแคมป์ชั่วคราวเราจะกลับมาที่ตรงนี้อยู่ด้วยหรือเปล่าอันนี้ต้องคิดดูอีกที จะแบบว่าเดินทางไปเรื่อยๆเดินทางไปเรื่อยโอเคงั้นเก็บมาเลยแล้วกันนะ เก็บเต็นท์ก่อน และสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือการคาบน้ำคาบอาหารนั่นเองอันไหนวะเนี่ย ลืมนี่ไงสิบห้าทับสิบห้า อันนี้สามารถคาบได้สิบห้าทับสิบห้าอันนี้ล่ะอันนี้คาบได้เก้าทับสิบห้า ทับสิบห้าคืออะไรคาบเต็มสุดก็คือสิบห้าอันแต่ตอนนี้เราคาบได้เก้าอัน เดี๋ยวจะไปบวกกับอ่าไอ้พวกนี้กัน ไม่รู้ว่ามันจะโดนซอมบี้เก็บไปก่อนหรือเปล่านะ ไป ตอนนี้น้ำมันรถเราก็น่าจะเหลืออยู่ครึ่งถังนะ ไม่ใช่ครึ่งถังสิก็เลยครึ่งถังมา เดี๋ยวผมจะต้องไปเติมน้ำมันใส่ถังเพิ่มนะ ผมจำได้ตรงนี้มีถังน้ำมัน ตรงไหนวะมันจะเป็นปั๊มน้ำมัน เฮ้ย แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูยังไงอ่ะเป็นมันเป็นบ้านที่มันสามารถเข้าได้นะ อันนี้มันจะไม่ใช่บ้านนะอันนี้จะเป็นโรงพยาบาลจุดที่เราเกิด มันสามารถเข้าได้นะเข้าได้ไปก็ ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะ แต่ต้องระวังพวกซอมบี้ให้มากเลย มาเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู เข้าตรงไหนวะเนี่ย ฝั่งนี้เหรอโอเคตรงนี้เปิดไฟฉายแป๊บ ตรงนี้อ่าอย่าบอกนะว่าเข้าได้แค่นี้ตรงนี้ล่ะ โอเคน่าจะตันอยู่แค่นี้เข้าไม่ได้ตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็เข้าไม่ได้ อันนี้ก็แผนที่ของเมืองใน GTA แบบนี้เลย ตรงนี้เข้าไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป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 ไม่อยู่แล้วดูดิดูดิดูดิเสียงมันอือหือ โหยหวนจริงๆ <laughs> ทำเสียงซอมบี้ซะแล้วผมเนี่ย ตอนนี้คือพร้อมบวกมากเลย เฮ้ยเดี๋ยว มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมีผู้รอดชีวิตสองคน อ๋อผมจำได้แล้ว ผมเคยเข้าไปไอจุดจุดจุดนี้เนี่ยแล้วก็แถวบริเวณนี้ เข้าไปแล้วมันจะมีแบบคนให้เราช่วยด้วย เอออันนี้อันนี้นี่ไงนี่ไง ตอนนี้ก็คือยังอยู่ตรงนี้อยู่ แบบว่าอยู่ไกลซะด้วยนะ อยู่ไกลมากเลย มา ตอนนี้พร้อมบวกครับ นั่งรอเลย โอ้โหรีบมาขนาดนั้นเลยเหรอ นี่นี่ตายซะตายซะตายซะปืนดีด้วยตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมองหลังด้วยเผื่อมีซอมบี้มา เมื่อกี้แบบว่ารีบมาจนรถโดดน่ะ เขาหมายถึงว่ายังไงวะแบบว่า รถดีดคนโดดเอ้ยรถโดดคนดีดหรือเปล่าวะประมาณนั้นแบบว่าจะกิ้งมาเลยเมื่อกี้ ตายหมดครับไม่เหลือซาก ตรงนี้มีที่เติมน้ำมัน เติมได้แบบว่าผมเนี่ยเดี๋ยวต้องเติมน้ำมันก่อน ถือถังน้ำมันก่อน เติมไม่ได้สงสัยคงต้องใช้รถเติม แต่ว่าขับไปใกล้ๆแล้วก็เติม ไม่เติมอันนี้ผมไม่เติมผมแค่ลองดูเฉยๆนะตอนนี้คือขับทะลุทุกสิ่งทุกอย่างแบบไปมั่วมากเลยเนี่ยตรงนี้มีจุดตั้งแคมป์ ใครมาตั้งแคมป์อะไรตรงนี้วะเนี่ย เราสามารถคราฟของได้หรือเปล่าวะแคมป์ไฟตรงนี้ ไม่รู้นะเฮ้ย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 ไฟไหม้ไฟไหม้ นั่นไงนั่นไงเอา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 เฮ้ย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 พอแล้วพอแล้วเอ้ยเอ้ยจะตายไม่ได้จะตายไม่ได้เอา เรียบร้อยเลย ผมว่าผมจะไม่ตายแล้วนะเนี่ย ทำไมไฟมันติดกับตัวเราผมว่าน่าจะเป็นเพราะถังน้ำมันหรือเปล่านะ เฮ้ยนี่ไง ตอนนี้ผู้รอดชีวิตมาอยู่กับผมแล้ว เวรกรรม ตอนนี้มืดอีกแล้ว โอ้โหเฮ้ยผมว่าผมไม่รอดผมว่าผมไม่รอด จริงๆขึ้นรถก่อนโอ้โหรถคันนี้ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยยิงมันดิยิงมันดิ ไม่ยิงมันหรอ ตัวไหนวะตัวนี้หรือเปล่านี่นี่ โอเคเดี๋ยวต้องวิ่งไปเอารถก่อนนะ ผมว่าผมอาจจะตายก็ได้เดี๋ยวต้องวิ่งไปเอารถก่อน หืม ซอมบี้นี่เกิดอยู่ทุกที่เลย ต้องหันไปยิงซอมบี้ด้วย ไอ้ผู้รอดชีวิตที่ไปอ่าหามานี่ไม่ได้ยิงอะไรช่วยเลย ต้องยิงช่วยมันนะ ทำไมไม่ยิงทำไมไม่ยิง ไปไปไป สงสัยคงต้องไปนอนอีก ให้มันเช้า เสียงตัด เมื่อกี้ได้ยินเสียงซอมบี้มันตัดไปนะ ไปไปไปตามมาตามมา ชักเช้าได้ขึ้นมาดิ โถ่เอ้ย โดนไฟไหม้ตาย ผมจะไปตรงไหนดีวะเนี่ย ไปจุดเก่าละ ไปตั้งแคมป์จุดเก่า อ้าวเฮ้ย รถคว่ำ เดี๋ยว อย่าเพิ่งคว่ำ ไม่รู้นะว่าแถวนี้มีที่ตั้งแคมป์ให้ผมหรือเปล่านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระเด็นกันเลยทีเดียว ตรงนี้น่าจะมีบันไดขึ้นหรือเปล่าวะ ตอนนี้คือแบบว่าไม่น่าจะรอดน่ะ ดูดิ จอดรถแป๊บเดียว มาฆ่าผู้รอดชีวิตผมเฉยเลย เสียดาย ไม่ต้องเสียดาย ยังไงก็เกิดใหม่อยู่ดี อ้าว เฮ้ย จะได้พักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อนดูดิ มาอีกแล้ว วางแคมป์ไฟก่อน อ่า แคมป์ไฟหายเฉย ไม่เป็นไร จะไม่วางแคมป์ไฟก็วางแค่เต็นท์แล้วกัน อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้เก็บแคมป์ไฟมา ไม่น่าเป็นไปได้นะ เดี๋ยวต้องยิงไอ้พวกนี้ไปให้หมดก่อน ไม่งั้นเนี่ยมันจะมากวนผมอีก น่าจะไม่รอดนะ ผมว่าน่าจะโดนซอมบี้เก็บไปหมดนะ โอเค เดี๋ยวผมจะนอนก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่านอนได้หรือเปล่านะ ต้องลองดู ดูดิ ตอนนี้ยังนอนไม่ได้นะ ต้องยิงซอมบี้ออกไปให้หมดก่อน โอเค เดี๋ยวผมจัดการซอมบี้ก่อนแล้วก็นอน มาดูกันว่าผมจะนอนได้หรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้นอนได้ อ้าว เฮ้ย ขับรถไปไหนอะขับรถไปไหน นี่ไง อะไรครับ ห้าวมาแต่ไหน นี่ headshot ไปซะ ตรงนี้ก็สามารถเข้าได้นะ มันจะเป็นร้านอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก็ไปรอติดตามต่อใน part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมอยากเล่นต่อก็ไปรอติดตามผมได้เลย สำหรับใครที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ